อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ
ค่ะ
ในสาระที่เราเตรียมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมในช่วงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นการเปิดใจ
อืม
ของคุณคีรีกาญจนพาสประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BTSC
ค่ะ
ซึ่งมีจุดเริ่มต้นให้บริการประชาชนครั้งแรกเมื่อปี 2542 และปรากฏว่า 22 พฤษภาคม 2565 กำลังจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเนี่ย
อืม ค่ะ
BTS รถไฟฟ้าสายสีเขียวก็ถูกนำมาเป็นนโยบายที่แต่ละคนนำไปหาเสียง
อืม
แต่ดูเหมือนว่า ทุกคนเนี่ย ชี้นิ้วมายัง BTS แล้วก็พยายามที่จะบอกว่านี่คือภาระนี่คือปัญหา จริงเท็จอย่างไร เรามาทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ให้ถูกต้องกันนะอ้าวเริ่มที่มาที่ไปของ
ได้ค่ะ
BTS กันนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ BTS เนี่ยให้บริการตั้งแต่ปี 2542 ต่อวันเนี่ยให้บริการดูแลชีวิตชาวกรุงเทพเป็นยังไงฮะน้องเล็กวันหนึ่ง
ค่ะ
700,000 คนนะ
เออใช่ลูกค้า
700,000 คนนะ
ผู้โดยสารที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย
ฮะ
ล่นระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยนะคะเขาก็ทำให้การเดินทางชีวิตความเป็นอยู่ดูดีขึ้นแหละตั้งแต่ปี 2542 เป็นต้นมา
ฮะ ถูก พอมาปี 62 บริการ 700,000 คนต่อวัน
ค่ะ
แต่พอเจอโควิด ลดลงไปเกินครึ่งนะเกินครึ่งเลย
เอาแน่นอน
โอ้โหยิ่งตอนล็อกดาวน์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
work from home ค่ะ
แต่ BTS เนี่ยยังคงต้องรับภาระต้นทุนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมากกว่าเดิมอีกด้วยเพราะว่าต้องรับผิดชอบส่วนต่อขยายไงซึ่งตอนนี้ไม่จ่ายเงินสักบาท
ใช่ อืม
ไม่จ่ายเงินสักบาทนะครับตามนโยบายภาครัฐดังนั้น มาฟังคุณคีรีกาญจนพาสเปิดใจกันดีกว่าว่าพอเริ่ม ปี 2542 ในชื่อรถไฟฟ้าเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
6 รอบเฉลิม6 รอบพระชนมพรรษาหรือรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย
ค่ะ
พอปี 51 เป็นยังไงฮะน้องเล็ก
ปี 51 มติครม.ก็ให้มีส่วนต่อขยายนะอย่างที่เรารายงานข่าวกันอยู่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่หมอชิดสะพานใหม่คูคตและจากอ่อนนุชแบริ่งสมุทรปราการในปี 61 เนี่ยมติครม.ก็ให้โอนส่วนต่อขยายสายสีเขียวจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ให้มาอยู่ภายใต้การดูแลของกรุงเทพมหานครรวมถึงเอาหนี้สินมาด้วยพอปี 63 กระทรวงมหาดไทยซึ่งดูแลกทม.อยู่เนี่ยนำเสนอที่ประชุมครม.บอกว่าเรื่องการขยายอายุสัมปทานให้กับทางภาคเอกชนที่จะครบในปี 2572 ออกไปอีก 30 ปีเนี่ยมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.หลายครั้งแต่ก็ไม่เคยผ่านเลยสักครั้งนะคะ เดี๋ยวย้อนมาดูช่วงแรกก่อนที่จะมาทำธุรกิจการให้บริการรถไฟฟ้าสายแรกของไทยเนี่ยคุณคีรีเริ่มทำงาน ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เริ่มต้นจากที่ฮ่องกงก่อนค้าปลีกกลุ่มอาหารสัตว์เรียกว่าทำธุรกิจในหลากหลาย sector มากเป็นตัวแทนของแบรนด์พูม่านะนำบริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ต่อมาก็นำเงินที่ได้จากการ IPO มาลงทุนที่ไทยที่ถือว่าเป็นบ้านเกิดของตัวคุณคีรีและตัวของคุณพ่อคุณคีรีด้วยแล้วก็ต่อมานะคะก็มาเปิดให้บริการเริ่ม BTS เนี่ยประมูลและชนะประมูลในสมัยพลตรีจำลองศรีเมืองในปี 2533 และเริ่มเดินรถในปี 2542 นั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะ
ครับทีนี้พอปี 1990 บอกว่า
ค่ะ
รถเริ่มติดมากทางด่วนมอเตอร์เวย์จะน้อยก็เริ่มไปสู่นั่นแหละอย่างที่เล็กว่านะครับ
ค่ะชนะประมูลมานะ
ไป ครับ
ค่ะ
ที่อาจจะมีประสบการณ์ที่ต่างประเทศแล้วก็ที่ฮ่องกงเป็นหลักนะฮะ ผมเห็นเลยว่าวิธีแก้ ปัญหาจราจรเนี่ย ไม่มีทางอื่นเลยนอกจากจะต้องทำ
แบบนี้
ระบบ รถไฟฟ้า
ลอยฟ้า
ลอยฟ้าเพราะว่าลอยฟ้ามันถูกกว่าใต้ดินประมาณ3เท่า เรื่องของการ operation ตอนเดินรถก็ถูกกว่า
แล้วก็ระยะเวลาก็เร็วกว่า
ระยะเวลาเร็วกว่าแน่นอน ซึ่ง ขบวนหนึ่งอ่ะ คุณกำลังพูดว่า คนขึ้นไปใช้เนี่ย ขบวนละหลักพันคน แต่รถอ่ะเฉลี่ยไม่ถึง2คน เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะเอารถมาวิ่งอย่างเดียวข้างล่าง mass transit ถือว่าโครงสร้างระบบขนส่งมวลชนเนี่ย เป็นที่ รับแล้วก็เข้าใจกันหมดทั้งโลกนะฮะว่าต้องใช้ระบบขนส่งมวลชน นอกเหนือไปจากรถเมล์
ครับ
แต่การต่อต้านตอนนั้นเนี่ย เหตุผล ผมว่าไม่มีนอกจากจะมีความคิดที่ ไม่สร้างสรรค์ แต่ด้วยยังไงก็ตาม จากการต่อสู้หลายปีเลยทีเดียว เพราะผมเป็นคนอาจจะเรียกว่าดื้อหน่อยก็ได้ อะไรบางอย่างที่ผมคิดว่ามันถูกต้องผมก็จะ ไม่ยอมท้อถอย
เดินหน้าไป
เดินหน้าไปก็สุดท้ายก็ได้ระบบขนส่งมวลชน ระบบแรกจริงๆที่ประมูลชนะมันเพียงแค่ 13.5 กิโล นั่นคือ TOR ที่ออกมาตอนนั้น
ครับ
จากทางกทม.ซึ่งพอเสร็จแล้วโดนต่อต้านเนี่ย ก็เลย กลายเป็นว่าต้อง ขยายตัวโรงจอดรถเนี่ยออกไปจากถนนสารสิน
ครับ
นะครับสุดท้ายนะฮะก็ได้ที่ตรงหมอชิดเนี่ยฮะที่ท่านนั่งอยู่เนี่ย เป็น ที่ทำเดโป้ ฉะนั้นเนี่ยเส้นทางของรถไฟฟ้าเนี่ย จาก13กิโลครึ่งเลยออกมาเป็น23กิโลครึ่ง
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับประธานคณะกรรมการบริหาร
อืม ค่ะ
BTSC ก็ได้ขอบคุณพนักงานทุกคนที่อยู่เคียงข้างในช่วงเวลานั้นครับ
มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปมันถูกต้อง เป็นระบบที่ ถ้ามันสร้างเสร็จ มันเป็นประโยชน์ วันนั้นผมจำได้ว่า ต้องขอขอบคุณอีกทีหนึ่งสำหรับพนักงานทุกคน ที่ตอนนั้นเนี่ยเคียงบ่าเคียงไหลจริงๆผมมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปมันถูกต้อง
ก็อย่างที่คุณคีรีบอกนะจุดเริ่มต้นมาจนถึงในช่วงวิกฤตช่วงที่มีปัญหาแต่ทุกคนก็ยังจะเดินหน้านะในการที่จะยืนยันยืนหยัดในการให้บริการการคมนาคมและรูปแบบการขนส่งเพื่อให้ชีวิตของคนกรุงดีขึ้น
ครับ ครับ ฮะแล้ว BTS เนี่ยคุณคีรียังบอกด้วยนะครับว่านี่คือรถไฟฟ้าที่เอกชนลงทุนเอง
ใช
ไม่มีหน่วยงานรัฐหรือว่าหน่วยงานลงทุนให้ไม่เหมือนรถไฟฟ้าสายอื่นแล้วก็เทียบไปถึงรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่รัฐบาลสร้างอุโมงค์ให้เอกชนซื้อรถ
่ ค่ะ อืม
ทำระบบไฟฟ้ามาเดินรถเท่าที่ทราบก็ขาดทุนนับภาษาอะไรกับ BTS ล่ะ
ค่ะ
ลงทุน BTS วันนั้นเนี่ย ประมาณ 50,000 ล้าน โครงการนี้ 50,000 ล้านเราลงทุนหมดเลย คิดแค่ดอกเบี้ย คิดแค่ดอกเบี้ย ถ้าว่า 5% ก็ 2,500 ต่อปี สมัยนั้น ดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ย ถ้าสำหรับการทำธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14-15% นะ ในตลาดถ้ากู้เงินจากแบงก์ ถ้าเป็น penalty ไม่ต้องพูดเลย20 กว่า เอาแค่ 5% 2,500 ล้านเนี่ย ปีหนึ่งรายได้เท่าไหร่ ต้นทุนพนักงานไฟฟ้าวันละ3 ล้านบาท
วันละ
วันละ3 ล้านบาท ลองคิดดูเสียเพราะอะไร ไฟฟ้าของเราไม่มีราคาพิเศษ เราใช้ไฟฟ้าวันนี้สำหรับประชาชนเราใช้ไฟฟ้าที่ราคาแพงที่สุดสูงที่สุด เพราะทางรัฐบาลไม่มีนโยบายที่จะมาที่เราอยู่กันได้วันนี้เนี่ยพูดตรงๆคือพอดีเข้าไปการฟื้นฟู และลดหนี้สินลงไปด้วยวิธีอะไรต่างๆนานา นะครับ ซึ่งทำให้ต้นทุนจาก 50,000 ล้านเนี่ย หายไป ฉะนั้นถึงมาถึงว่าที่มาของ รายได้ลบต้นทุนแล้ว นะครับ มีดอกเบี้ย ของตัวมันเอง ต่างๆนานาเนี่ย ที่มาของคำว่ากำไร เอกชนทำลงทุนรถไฟฟ้า บอกได้เลยขาดทุน 10,000% ไม่ใช่ 100% เพราะฉะนั้น บางท่าน ที่ทำงานการเมืองหรืออะไร หรือทำงานเป็นอะไรที่จะปกป้องคนอื่น ต้องเข้าใจ และ ตรวจสอบศึกษาได้ อย่าทำอะไรที่มันเหมือนกับตัวเองเนี่ยไม่ค่อยจะมีความเข้าใจเรื่องของบัญชีหรือตัวเลขต่างๆพูดในสิ่งที่ไม่ถูก <coughs> ไม่มีอะไรหรอกครับเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ทำได้อย่างเดียวคือ ตัดความ มุ่งมั่นตัดความ เรียกอะไร อารมณ์ที่จะ ลงทุน ก็ได้อะไรขึ้นมา ความเป็นจริงในโลกนี้ รถไฟฟ้าถูกต้องเลยนะฮะ รัฐบาลต้องเป็นคนทำ แต่เราก็อยากจะให้เอกชนมีส่วนร่วม อยากจะมี PPP ก็ทำให้ถูกต้อง ทำไมผมถึง ทำต่อเนื่อง เพราะเรามีเส้นหลักแล้ว เรามีโครงการที่ปรับเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มาเป็นหลักอยู่ เราสามารถถือว่า raise fund ได้ เรามีศักยภาพที่จะ ลงทุนเข้ามาได้ ถึงได้กล้าคิดที่จะต่อไป
ทำไม่ง่ายแต่ไม่เคยท้อแล้วก็ยืนหยัดนะคะ มุ่งมั่นในการให้บริการที่ดีที่สุดเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารอย่างต่อเนื่อง อย่างที่พี่ต้นเกริ่นทำไมเราจะต้องนำเทปการเปิดใจหรือการสัมภาษณ์นี้มานำเสนอ เพราะว่าเป็นหนึ่งในนโยบายที่ ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าเข้ามาหาเสียงไงเรื่องของการเดินทางในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็มีข้อมูลหลั่งไหลออกมาจากผู้สมัครทั้งหลายแหละโอ้ย25 บาทโอ้ยนู่นโอ้ยนี่คุณคีรียืนยันครับ
ค่ะ
ถ้าเอกชนลงทุนเองนะไม่มีรัฐมาช่วยเลยรัฐไม่ได้สร้างอุโมงค์ไม่ได้สร้างโครงสร้างเหมือนที่ดร.สามารถราชพลสิทธิ์ชี้เหมือนกันเป๊ะขาดทุน
ค่ะ
10,000% ไม่ใช่ 100% นะครับเอา
ค่ะ
นั่นก็คือทั้งหมดของ Top Biz Insight ในช่วงที่2นะครับพักกันอีกช่วงเดียวกลับมาในช่วงหน้ากันครับ